เวลาเราพูดถึงการรดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับ น้ำบาดาลนี่ดูเป็นอะไรที่สะดวกสบายสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่รู้ไหมว่าน้ำที่ดูใสๆไม่มีอะไรเนี่ย บางทีมันอาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งความลับที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกับต้นไม้ในสวนของเราได้แบบตรงๆเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันไปทีละขั้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ไปดูกันว่าปัญหาคืออะไร แล้วจะเจอทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสวนของเราได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลย แหล่งน้ำบาดาลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันกำลังสร้างปัญหาให้ต้นไม้แบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ลองเดินไปสำรวจต้นไม้ในสวนกันดูนะครับ ว่ามีอาการแปลกๆบ้างไหม อย่างเช่น ใบเหลืองๆโตช้าผิดปกติ หรือว่ามีรอยไหม้ที่ปลายใบ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ไม่แน่ว่าตัวการอาจจะเป็นสิ่งที่เราใช้รดมันทุกวัน นั่นก็คือน้ำบาดาลนี่เอง ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกขึ้นอีกหน่อยดีกว่า ว่าในน้ำบาดาลเนี่ย มันมีศัตรูที่มองไม่เห็นอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาทำความรู้จักกับตัวการหลักๆ ที่ส่งผลเสียต่อต้นไม้กันเลยครับ ศัตรูตัวแรกเลยก็คือความกระด้างของน้ำครับ พูดง่ายๆมันก็คือปริมาณแร่ธาตุ โดยเฉพาะพวกแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่มันละลายมาจากชั้นหินปูนนะครับ ถ้าน้ำมันกระด้างมากๆเนี่ย ทุกครั้งที่เรารดน้ำก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาผงหินปูน โรยลงไปในดินทีละนิด ทีละนิด ทุกวันเลยครับ สุดท้ายมันก็สะสมจนดินเสียสมดุลไปเลย ตัวต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือค่า pH ของดินครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าค่า pH เนี่ยมันก็เหมือนกับบรรยากาศบนโต๊ะอาหารของต้นไม้ ถ้าบรรยากาศไม่ดี คือดินเป็นกรดจัดหรือด่างจัดเกินไป ต่อให้เราใส่ปุ๋ยดีๆ แพงๆ ลงไปแค่ไหน ต้นไม้ก็กินหรือดูดซึมสารอาหารพวกนั้นได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ จะเห็นเลยนะครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย ถ้าดินเป็นกรดมากไป ก็จะละลายธาตุเหล็กออกมาเยอะจนเป็นพิษกับพืชทำให้ใบเป็นจุดๆสีน้ำตาล แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้น้ำกระด้างมากๆ ที่มีหินปูนเยอะ ดินก็จะกลายเป็นด่าง คราวนี้พืชจะดูดธาตุเหล็กไปใช้ไม่ได้แทน ผลก็คือใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่ จะเหลืองซีดเลยครับ เห็นไหมครับ อาการคล้ายกันแต่ต้นเหตุคนละขั้วเลย โอ้โห แล้วกลไกที่มันเป็นพิษเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คือพอธาตุเหล็กมันละลายออกมาในดินกรดเยอะๆเนี่ย มันจะเข้าไปเกาะไปเคลือบที่ผิวรากของต้นไม้เลยครับ นึกภาพท่อน้ำที่มีสนิมเกาะจนตันสิครับ รากพืชก็เหมือนกัน พอโดนเหล็กเคลือบไว้แบบนั้น ก็ดูดปุ๋ยหรือสารอาหารอื่นๆ ที่เราอุตส่าห์ใส่ลงไปให้ไม่ได้เลย พอเรารู้ปัญหาคร่าวๆแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการลงมือเป็นนักสืบสวนดินครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่ซับซ้อนเลยนะ แค่ของใช้ในครัวก็พอ เราก็จะรู้ได้แล้วว่า สวนของเรากำลังเจอกับปัญหาอะไรกันแน่ มาเริ่ม test ค่า pH กันแบบบ้านๆเลยดีกว่าครับ แค่ใช้น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาในครัวนี่แหละ ง่ายๆ แค่นี้เลย เราก็จะพอประเมินเบื้องต้นได้แล้วครับว่าดินของเราเนี่ยมันออกไปทางกรดหรือด่างกันแน่ ซึ่งข้อมูลนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการแก้ปัญหาขั้นต่อไป ต่อไปก็มาลองเช็คเนื้อดินกันครับ การที่เรารู้ว่าดินของเราเป็นดินเหนียว ดินทราย หรือดินร่วนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจเลยว่า ดินอุ้มน้ำกับปุ๋ยได้ดีแค่ไหน ซึ่งก็มีผลโดยตรงกับการเลือกวิธีปรับปรุงดินให้มัน work ที่สุดครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็พอจะรู้ปัญหาและวินิจฉัยเบื้องต้นกันไปแล้ว คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะแก้ที่ไหนดีล่ะ ระหว่างไปจัดการที่น้ำหรือจะมาปรับปรุงที่ดินดี เรามาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีกันเลยครับ คือการกรองน้ำเนี่ย มันก็ดูเป็นทางออกที่ตรงไปตรงมาดีนะครับ มันช่วยกำจัดพวกตะกอนสนิมได้จริง แต่มันแก้ปัญหาแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำหรือค่า pH ของดินไม่ได้เลยครับ ในขณะที่การปรับปรุงดินด้วยวัสดุอย่างเช่นปูนขาวเนี่ย แม้จะช้ากว่า แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ และยั่งยืนกว่ากันเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย คือสำหรับปัญหาการทำสวนส่วนใหญ่ที่มาจากคุณภาพน้ำบาดาลเนี่ย การหันมาโฟกัสที่การแก้ไขที่ดิน มักจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด และให้ผลในระยะยาวค่ะ แล้วปูนขาวทางการเกษตรมันทำอะไรได้บ้าง โห ต้องบอกว่าเป็นพระเอกของงานนี้เลยครับ เพราะมันช่วยแก้ปัญหาได้แบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่ปรับค่า pH ที่เป็นกรดให้ดีขึ้น ช่วยปลดล็อกธาตุอาหารที่เคยถูกดินยึดไว้ ลดพิษจากธาตุเหล็ก แถมยังช่วยปรับโครงสร้างดินเหนียวให้ร่วนซุยขึ้นอีก แล้วยังให้แคลเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญกับพืชด้วย ครบเครื่องจริง ๆ ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันดีกว่า เพื่อที่จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ แล้วก็ดูแลสวนของเราได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ เมื่อต้องใช้น้ำบาดาล นี่คือ 4 ข้อสรุปที่อยากให้จำขึ้นใจเลยนะครับ 1. น้ำบาดาลแต่ละที่ไม่เหมือนกัน 2. ปัญหาที่เห็นบนใบไม้ส่วนใหญ่มันมาจากปัญหาที่มองไม่เห็นในดิน 3. เราสามารถเช็คดินเองได้ง่าย ๆ ที่บ้าน และ 4. การแก้ที่ดินสำคัญกว่าการแก้ที่น้ำครับ และถ้าจะต้องจำตัวเลขแค่ตัวเดียวให้ได้นะครับ ก็คือเลขนี้เลย 7.0 หรือค่าความเป็นกลาง เพราะนี่คือเป้าหมายหลักของเราในการปรับปรุงดิน เพื่อสร้างบ้านที่ดีที่สุดให้ต้นไม้ของเราสามารถดูดกินอาหารได้อย่างเต็มที่ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ตอนนี้ในเมื่อเราเข้าใจเรื่องดินและน้ำของเราดีขึ้นมากแล้ว เราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างสวนที่แข็งแรง สมบูรณ์ และยั่งยืนสำหรับอนาคตของเรากันได้อย่างไรบ้างครับ